พี่แอมจะเพิ่งพี่แอมเปิดด้วยเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันเปิดอันนั้นคือได้อันนั้นคือได้
เอาของพี่เอาของพี่แอมนะ
สระเอ พี่แอมได้ พี่แอมได้
โอ้ย
ไม่โกงไม่โกง ไม่โปร่งใส
โกง
ไม่โปร่งใส ของรางวัลอยู่ไหนของรางวัลอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่มีเสียงแล้ว เห็นอะไรยินก็ยิน
เดี๋ยวตานายจับนะ
นี่ พี่แอมได้อันนี้
อย่างนี้ยิ่งกับโบนัสอีกนะ
ทำไมพี่แอมได้
โมโหไม่ได้ของตัวเอง ขับวนแม่งไปทั่วเนี่ยแหละ
ยังเหลืออีก
มี
ทำไมมีหลายชุดจังวะ อันนี้แลกกันอันนี้คือแลกแล้วจบแล้วจบแล้วพิเศษ
อั นนี้เป็นของที่แบบ
เจ็บคอ
แต่มันมีของพี่วันไง
เจ็บคอจริง หมดแล้วพี่วันจับรวม
ก็แรกพี่ โอ๊ยพี่วัน
จับรวม
พี่วันจับรวมพี่วันจับ
จับรวมอยู่ในนี้
เมื่อกี้พิเศษ
รวม
ก็จับแรกไงใช่ปะ
ไงอะไรของพี่เจมส์
ก็คือแรก
พี่เต็มเป็นพิเศษ
นี่เดี๋ยวตาน้องนายแล้ว
อันนี้ตาน้องนายอันนี้ตาน้องนายแล้ว
อันนี้ใครเป็นคนแรกดี
โอ๊ยเจ็บคอมาก
คนอายุเยอะสุด
ไม่เอา
จะอ้วกเลยอ่ะน้องนาย
พี่น้ำคนแรก
ไอ้น้องนายจับ
น้องนายน้องนายจับ
น้องนายจับ
น้องนายจับแทนพี่วันเลย
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
อันหนึ่งนะลูกอันเดียวอันเดียว
น้องนายจับแทนพี่วันไปเลย
ให้ต่อ
อันเดียวอันเดียว
ตอนที่
ให้ตอนจับแทนพี่วันก็ได้นี่
อันเดียวอันเดียว
เร็วเร็ว
นาย เร็วเร็ว
อย่าช้าลูก
มาเนี่ยแกให้
เอา ดู
จับแทนรองมาลี
พี่หนึ่งจะไปไหน
อันนี้คือใคร คนนี้ได้ของพี่น้ำ
คนที่จะได้ของพี่น้ำ
คนนี้คือคนที่จะได้ของพี่น้ำ
พี่หนึ่งจอดไหมมันจะได้ลุ้น
เอานะ
โอ้ยเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้ลุ้นมาก
แทนแทนแทน
แทน เป็นหนึ่งเอ็ม
อะไรอะ
เอมมี่ เอมมี่นะคะเอมมี่เอมมี่นะเอาแกะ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 จะถึง
ตาดา
เฮ้ยแกออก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 
ตะเลน
เฮ้ยถ่ายวิดีโอพอถ่ายรูปจะได้ไหมเนี่ย
อ่ะต่อไปพี่แอมจับต่อ พี่แอมจับต่อค่ะ
มา
พี่แอมเหมือนเราทำอะไรแบบเล่นรายการกันในรถอ่ะ
อันนี้ใคร เหมือนพี่แพ้พลอยเดซี่
เอาเลยค่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยอันนี้คือคนที่ได้ของพี่แอมใช่
ใครจะได้ใครจะได้ ใช่อันนี้ของพี่นะคะ
เอ้ยอย่าลูก
หญิงแพ้
ยินดีด้วย
อย่างกับมาถ่ายหนังกันนะ
ไม่เหมือนกันเลยว่ะเอาถุงไปถุงไป
แม่จ๋าน้องไม่อยากได้
ได้ดูของหนูใส่นี้โอเค
อ่ะ เดี๋ยวยังไม่ถึงเดี๋ยวมีคนจับ
นี่นะคะได้ของพี่แอมค่ะคุณ มีประโยชน์ กูจับ
กูเสียวหมอนมากเลยนะ
ไม่ใช่ของกูมีประโยชน์กว่านั้นโอ้ยถ่ายวิดีโอแล้ว
เอาแม่แม่
จับแม่จับ
มาลุ้นกันนะคะให้ช่วยดูค่ะ
มา ได้ค่ะ
มาดูกันนะคะ
โอ๊ย รำคาญอ่ะ
อันนี้คือได้ใคร
ยิงเอยิงเอ
อันนี้ได้ของใคร
ของกู
ของหญิงแพ้ของแพ้รำคาญมากเลย
แน่ของนะ
แนนแนนอะไร แนนเจ แนนเจค่ะแนนเจ แนนเจค่ะแนนเจ
เอาของมามอบนะ
มีรถมาสบายใจได้
แนน
พี่แพ้มวนคนพี่แพ้มวนแล้วจะได้ของพี่แพ้
แนนจับต่อแนนจับต่อแนนได้ของพี่แพร
ใคร
ใครจะได้บอลใครจะได้ของแนนเป็นอะไรเนี่ย
ของแรกเป็นหมอนไง
แม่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 
เป็นหมอนเหรออุ้ย
เป็น
เป็นหนึ่ง
กล่องเล็กอยู่ไหนกล่องเล็กอ่ะ
ไม่ใช่พี่หนึ่งได้ของแนน
ต่อไปนี่คนนี้
พี่หนึ่งได้ของแนน
งามไส้หนมเปี๊ยะปะเนี่ย
เอาไปเลยค่ะ
ขนมเค้ก
แก้วที่บ้านอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ไหนอ่ะไม่เห็นเปล่า
ยินดีด้วย
เครื่องทำคุกกี้
โอ้ดูเลยพี่หนึ่งจับต่อ
เครื่องทำเค้ก
อะไรเนี่ย
อะไรนะ
เด็กๆบอกรำคาญว่ะ
คนคนดีจะได้ของ
ไม่แล้วของเรามาเรีย
เดี๋ยวก่อน
อันนั้นพิเศษ
น้องอยากจะบ้าลงมาเรีย
รอดแล้ว
พี่หนึ่งจับต่อ
รอดแล้วแอมนายจะได้ของใคร
รอมาแล้ว
มา
คำว่าหัวคือใคร
ลองมาดิหัวหน้าแก๊งมีสองหัวมีสองหัว
มีสองหัว
หัวอะไรวะ
แกมาแกมา
หัวหน้าแก๊งใครกับใครนะ
เบียร์พี่วันกับแก๊งนางฟ้า
กับลอง
ลอง
แกะไม่ออก
นายใจเย็น
ตื่นเต้น
พี่วันแล้วกันพี่วันแล้วกัน
เบียร์ทีลองมาลีค่ะ
พี่วันพี่วัน
อ๋อเออว่ะพี่วันพี่วันได้ของไปพี่วันได้ของไป
ใครจับแทนพี่วันใครจับแทน
ใครจับแทนพี่วัน
เพราะตรงนั้นมันมืด
ตอนจับแทนพี่วัน ก็จับหนึ่งจับหนึ่งลูกมาส่งให้นะเอ๋
ใครได้ของพี่วัน
อันนี้คือคนที่ได้ของพี่วัน
โอ้ยเหนื่อย
เครียดว่ะเฮ้ย
พี่แอมไม่ต้องแล้วได้ไปแล้ว
อ่ะแม่
ดูเลยพี่หนึ่งจับต่อ
เครื่องทำเค้ก
อะไรเนี่ย
อะไรนะ
เด็กๆบอกรำคาญว่ะ
คนดีจะได้ของ
ไม่แล้วของเรามาเรีย
เดี๋ยวก่อน
อันนั้นพิเศษ
น้องอยากจะบ้าลงมาเรีย
รอดแล้ว
พี่หนึ่งจับต่อ
รอดแล้วแอมนายจะได้ของใคร
รอมาแล้ว
มา
คำว่าหัวคือใคร
ลองมาดิหัวหน้าแก๊งมีสองหัวมีสองหัว
มีสอง
หัวอะไรวะ
แกมาแกมา
หัวหน้าแก๊งใครกับใครนะ
เบียร์พี่วันกับแก๊งนางฟ้า
กับลอง
ลอง
แกะไม่ออก
นายใจเย็น
ตื่นเต้น
พี่วันแล้วกันพี่วันแล้วกัน
เบียร์ทีลองมาลีค่ะ
พี่วันพี่วัน
อ๋อเออว่ะพี่วันพี่วันได้ของไปพี่วันได้ของไป
ใครจับแทนพี่วันใครจับแทนพี่วัน
ใครจับแทนพี่วัน
เพราะตรงนั้นมันมืด
ตอนจับแทนพี่วันก็จับหนึ่งจับหนึ่งลูกมาส่งให้นะเอ๋
ใครได้ของพี่วัน
อันนี้คือคนที่ได้ของพี่วัน
โอ้ยเหนื่อย
เครียดว่ะเฮ้ย
พี่แอมไม่ต้องแล้วได้ไปแล้ว
อ่ะแม่ใคร
พี่ยก
อุ้ย
เฮ้ยตัวเอ็นว่ะ
แนนดิ
สระแอเปล่า
นี่แนนนี่แหละพอแนนเจไปแล้ว แม่
ถอยรถอีกถอยรถอีกไม่ยกไม่ได้
เอา
ใจเย็น
อันนี้คืออะไร
ได้ไม่โดนได้ไม่โดนผม
คนที่จะได้ของแนน
พี่แนนได้ของพี่วันไปแล้วอันนี้คนที่จะได้ของพี่แนน
โอเค มือสั่นว่ะ
เอ๊ะ เลือกเอง แล้วจะก็จับต่อใช่ไหม
อ้าวไม่มอบของกันแล้วอ่ะ
อยากได้
เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนไม่รู้อะ
ไม่ต้องมอบหรอกรู้แล้วเดี๋ยวพอไปซื้อเอง
โอ้เจ็บคอ
ตาน้องไงอ่ะ
พี่ต้องได้ของเอไอ้ของพี่ต้องได้ของเอเดี๋ยวอันนี้คือคนที่จะได้ของหนูใช่ไหมใครจะได้ของพี่เอฮะ
ของนะของแม่ของแม่ของแม่ น้ำนาย
เย้
เอาไปเลย
ได้ได้ได้ดิ
นายเอาไปเลย
อันนี้ใครจับต่อ
จ้าจ้า
พี่จับต่ออีกรอบเหรอ
กู
เหลือใครอ่ะ
เหลืออยู่กี่คนอ่ะ
เหลือใครอ่ะ
อุ้ยอ่ะ
คุยกับพี่ยอง
โอ้ย
อุ้ยยัง
แลกกันเลย
ยง เอาแลกกันแล้วก็ลองมารีไม่ใช่เหรอ
น้องไม่อยากจับอีกเหลือสามอัน
น้องน่ะ น้ำจะต้องจับอีกคนนึง
เออพี่นายต้องจับอีกอันนึงเพราะพี่นายเป็นคนเริ่มไงแม่สู้ๆนะแม่
ทำไมถูกปะ ให้นาย ให้นายจับให้นายจับ
ให้นายจับ
ให้นายจับให้ลองมารีเฮ้ยแล้ว
อ่ะนายจับ
อันนี้คือ
ใครจะได้ของพี่ได้อะไรยังได้ไปแล้วนี่
แมน มันคืออะไรวะ
ลองมาลี อันนี้คือของรองมาลีใช่ไหมมีลองมาลีอยู่
กรงแมวก็ไม่ใช่มันเป็นที่
ใช่ก็เมื่อกี้ใครเป็นคนได้
ในนี้อ่ะ เมื่อกี้หนู
พี่น้ำ
พี่น้ำได้ของหนู
ไม่ต้องคนที่ยังไม่ได้จับอ่ะจับถูกป่ะถ้า
น้ำแก่เหรอ
เอาแกะเลย
พี่น้ำจับก็คือของพี่น้ำไม่มีแล้วอ่ะอุ้ยจับเลยอุ้ย
เออไม่ได้แล้ว อุ้ยจับ
อ่ะต่อจับ
อ่ะจับอ่ะ
งงเลย
เป็นทุกครั้งที่จับของขวัญนะจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะจับได้มาโอ้ยพี่แนนโทษอ่ะแกอ่ะจับอันนี้คือคนที่ได้ของอุ้ย
ใช่
ถ้าไม่เหลือสองอันอ่ะ
ยินดีด้วย
สลับกันเลยอันนั้นอ่ะ
ก็ลองมารีกับ ยงจับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
กระติกน้ำ
อุ้ยอะไร
โอ้ย
อ้าวอุ้ยได้ของตัวเองไม่ได้จับใหม่
ไม่ได้เอาใหม่อุ้ยจับใหม่
จับใหม่ เอาสองอันนั้นออก
อยากจับอ่ะ
เอาของไอ้อุ้ยออก
เอาของอุ้ยออกอ่ะอุ้ยจับทั้ง
ขอ
อ่ะ
สองอันนี้
อ่ะต่ออีกรอบหนึ่ง
แมนกระติกพิซซ่าเหรอ
ขอจับอีกรอบนึงดิ
มันดีมาก
มา
คืออะไร
ซุปเปอร์ล็อก
อันนี้คือคนที่ได้ของอุ้ยนะ
มันล็อกได้ดีมากโอเค
อันนี้คือคนที่ได้ของอุ้ยนะ
ได้แล้วว่าเก็บความร้อนความเย็นได้
พี่ยองได้ของ
พี่
ยง
อุ้ย
ยง
ได้ของอุ้ยยงได้ของอุ้ยยงจับต่อ
ของโอ้ย
น้องอยาก
ไม่ต้องจับแล้วนี่ใครได้ของยง
ได้ของสุดท้ายอ่ะ
โอ้โหของพี่ยงนี่บ้านใครก็มีทุกบ้าน
แกะดิลองมารีได้ของตัวเองเหรอ ไม่ก็สองอัน
ไม่
ก็สลับกันไง
ก็จะมีของรองมารีกับของอุ้ยไงก็ดูว่ายงได้อัน
กับของอุ้ยเออถูกแล้ว
เอ
ไหน
อถูกแล้ว
ได้ของอุ้ย
ได้ของ
ได้อุ้ย
ได้ ของอุ้ย
เอ้าแล้วของรองมารี
อ้าว
ไม่ได้ถูกแล้วเขาต้องสลับกัน
อ่ะ แล้วพี่ยงก็ต้องได้ของ
งั้นกับอุ้ยอุ้ยต้องได้ของรองมาลีรองมาลีได้ของอุ้ยถูกป่ะ
อุ้ยอุ้ยได้ไปยัง เออใช่อุ้ยได้ของรองมาลี
เออสลับกันจบ
แค่นั้นแหละ
เออ
อุ้ยได้ของรองมารีอ่ะ
อุ้ยได้ของรองมาลีอ่ะ
อ่ะแล้วของพี่ยงอ่ะ
อุ้ย ของยงเมื่อกี้ยงก็ได้ของอุ้ยไง
แล้วของอุ้ย
อุ้ยได้ของยงเอ้ยงง
อุ้ยได้ของยงก็ได้ของอุ้ยเมื่อกี้
เออพี่ยองได้ของอุ้ย
ถูกป่ะ
เออ
แล้วก็ให้ยงจับ
แล้วอุ้ยได้ของรองมาลี
เออใช่
รองมาลีได้ของอุ้ยจบ
ยงได้ของอุ้ย
แล้วรองมาลีก็ได้ของอุ้ย
เฮ้ย
ช่วยบอกทีนี่คืออะไรเนี่ย
ใช่ปะวะไม่ใช่เออยงได้ของอุ้ย
ยงได้ของอุ้ยอุ้ยได้ของรองมาลีรองมาลีได้ของอุ้ย
เออ
ไม่รองมาลีได้ของยงปะ
เอาเหรอ
เออปะยงได้ของอุ้ยไง
เออ
เอาเหรอ
ยงอะไร
งงหัวเอาใหม่
ใช่ใช่
ไม่ต้องห่วงเรามีหลักฐานอยู่นี่
ของใคร
ไอ้ยงได้ของอุ้ย
มีประโยชน์ขึ้นมา
ยงได้ของอุ้ย
อุ้ยได้ของรองมาลีเออรองมาลีได้ของยง
เออเรามาลีก็ต้องได้ของยง
เออ
เออถูกแล้วถูก
เออ
อุ้ยได้ของรองมาลีอุ้ยพี่แกดูนะอยากรู้อีอุ้ยได้มาตลอดเลย
ไอ้อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ
แกของอุ้ยดู
รู้ว่าอยู่เราเป็นตัวเงินตัวทองอยู่แล้ว
สองเด้งเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยอุ้ยได้สองเลยอ่ะ
โอ้โห เท่าไหร่โอ้โห
พี่หนึ่งพี่หนึ่งเปิดประตูรถดิกูกลับแล้ว
ไปด้วยอุ้ยของผอของผอมาดูด้วย